วันหยุดสุดแสนสนุก วันหยุดสุดแสนสนุก
เล็กบ่าวเท้ามันตำ กุ้งดิบใส่สะตอใส่มะระจีนนะทำเป็นแว่น
ว้าคืออีแซบเนาะ คืออีแซบ
กินกับผักกันจองเลย
อยากกินขนมจีนกับผักกั้นจองขนมจีนที่ว่าแฟนเพจส่งมาให้นะแม่
เนาะ
เนาะ
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคน มันก็จะหิวหิวหน่อยอ่ะอืมได้ไหมอ่ะหิวอีกแล้วได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวมันจะหายร้อนไงของเพิ่งมาถึงอ่ะก็อยากจะกินดูดิเนี่ย น้ำลายไหลไหลไหล ขนมจีบนะคะนี่ ฮาริฟีนนะคะขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะพี่บานรบกวนให้แอดมินตอบหน่อย แอดมินพักผ่อนวันนี้วันหยุด วันพ่อไงประกาศไปแล้ว ว่าปิดหนึ่งวัน ไง นะคะ ทำโพสต์ไว้ปุ๊บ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 หน้าเพจเยอะแยะเลยว่าปิดร้านนะคะขอปิดร้านหนึ่งวันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอบทุกอย่างเลยนะคะ กินขนมจีบกันดีกว่านะคะเดี๋ยวให้แอดมินตอบให้วันพรุ่งนี้นะคะ จีบกินขนมจีบกัน ขอเลยนะจุดนี้ จะแอบกินก็ยังไงอยู่ก็เลยไลฟ์สดแล้วกัน เบื่อก็ทนทนดูกันไปแล้วกัน ใครดูแล้วเพลินก็เออพอพานไลฟ์เหอะชอบดู ใครชอบดูก็ไลฟ์ไปเหอะชอบดูอะไรเงี้ย ชอบชอบพิมพ์ชอบก็ได้อะนะอย่าอย่า นะทนทนดูไปหน่อย กระพริบตาดูก็ได้อย่างงี้ก็ได้ <laughs> ปิดร้านไงวันนี้วันพ่อไง วันนี้วันพ่อไง โอเคเปล่า ไม่โกงไงนะจ๊ะ นะนะ จ๊ะนะจ๊ะ อะไรนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะฮ่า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  น้ำจิ้ม ชอบดูหรือเปล่าวะ ชอบดูอ๋อ น้ำจิ้มเขาแบบเข้มข้นนะคะ ก็มีน้ำส้มสายชู ผสมลงไปในน้ำจิ้มของเขา ให้มันเปรี้ยวแซ่บเจ็บจับ ลุงแอดส่งเสียงทักทายแฟนเพจหน่อยชอบ
สวัสดีจ้าคนสวยๆกินขนมจีบกัน
ขนมจีบแล้วเราล่ะไม่จีบหรอ
มาจีบกันนานแล้ว
โอ้โอ้จะกระเดียมยายายา เฮ้ย แต่งงานกันมาสิบกว่าปี ยัง
อ้าวก็ถามทำไมว่าไม่จีบกันเออเนาะ
ไม่ใช่ลุงแอดก็รู้ว่าหนูบ้าจี้ตรงหน้าขายังจะมาลูบหน้าขาอีกกระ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  น่ารักแบบนี้ไม่ดูได้ไงเนาะ คุณพี่ฉีดยาเก่งน่ารักที่สุดน่ารักอะ ดูนี่ประเด็นคือแบบ perfect มากตรงที่มีพริก she is a มีพริกนะคะ แล้วน้ำจิ้มก็แบบจดจ้าด นี่ค่ะเป็นขนมจีบไก่ ไส้ทะลักนะคะอุ้ยคำละสิบบาทใหญ่กว่าซาลาเปาอีก นะคะคำละสิบบาท นะคะทุกคน บานอ้วนกินบ่อยเพราะอะไรชอบ สั่งมาวันนี้บานอ้วนซื้อมาฝาก นะคะพยาบาลที่เคาน์เตอร์คุณพยาบาล นะคะตอบแทนที่คุณพยาบาลดูแลคุณแม่ น้ำจิ้มนะคะ หน้าหลอย สวัสดีจ้า มาเด้อมา เราก็จะมากินกันช่ำๆนี่ค่ะ ช่ำๆแบบนี้แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ อย่าพึ่งนะ ขออนุญาตทำคำให้มัน perfect นี่ แบบนี้บึบ ทำเป็นรูปไวรัสโคโรนาปุ๊บ แบบนี้ ขออีกทีหนึ่ง อย่างนี้ค่ะทุกคนวู้คำใหญ่วู้ วู้อ่ะเพลิดเพลินพี่พอพานใครดูแล้วน้ำลายไหลพิมพ์ว่าไหล ห้าสี่สามสอง
อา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 อูอูอีอี
อืม
ไออังไออังอะ
อร่อยค่ะอืม อืม อืม อืมเผ็ดมาก อืม อืม หัวอย่างแรง ลูกเดียว รู้เรื่อง อืม อร่อย คำใหญ่ ทำไมลุงไอ้ไม่กินนะ
ก็เดี๋ยวค่อยกิน
ป้อนให้มา ผมกับพี่สาว แม่น้องวินเนอร์เห็นแล้วอยากทานบ้างจังเลยครับโอ้ เป็นญาติน้องวินเนอร์เป็น ป้ากับลุงน้องวินเนอร์ถูกไหมคะ หวัดดีพี่พี่พึ่ง พี่ชลันรัตน์พี่เอกบดินทร์ ต่อนะต่อเลยนะ กล่องนี้ห้าลูก ลูกเดียวรู้เรื่องอะเนี่ยพูดเถอะ กล่องละห้าสิบบาทซื้อมา ซื้อมากล่องละห้าสิบบาท อืม กล่องใหญ่มาก นะคะ เนี่ยกล่องใหญ่มากๆแล้วไก่แบบ ฉ่ำๆ เดี๋ยวจะเอาครึ่งลูกนะเพราะว่าลุงแอดเนี่ยน่าจะทานไม่ไหวสำหรับ เต็มลูก กว่าจะเคี้ยวหมด <laughs> ทำไมลุงต้องทำหน้าแบบนั้นนะ หนูรัก ปึ๊บอ่ะมา อ้าปาก อืม อ่ะ อืม ใส่ผักเข้าไป ใส่ผักเข้าไปไม่ต้องเขิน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 
ร้อยยังแรง
เอาเอาใส่ผักเข้าไป เออเดี๋ยวหมดอายุก่อน โอเค ธรรมดานะ โอ้โอ้ my god oh my god excuse me พี่สาวผมนอนอยู่โรงพยาบาลเลิศศิลป์รักษาตัวอยู่ครับ อ๋อพี่หนุนใช่ไหมคะ มีโอกาสจะไปเยี่ยม นี่เลยค่ะ อืม นี่ สวัสดีค่ะ ซื้อครีมแล้วนะคะสิบกระปุกโอ้ขอบคุณนะคะ บานอ้วนก็มาบอกต่อของดีเลยเนาะจับพลัดจับผลูได้เป็นแม่ค้าขายส่งเลยยังวะน้องตัวแทนเขาทำไม่ทันนะคะเขาก็ ชวนให้มาขายก็ขายค่ะแล้วตัวเองก็ทำไม่ทัน ก็ชวนให้แฟนเพจมามา อร่อยมากเลยค่ะมะ อือหือ เขาจะส่งทั่วประเทศแล้วนะรู้ยัง เขาจะส่งขายทั่วประเทศแล้วนะ pre-order ไปขายในออฟฟิศนะ ไปเราเนาะ ถ้าทำงานอยู่โรงพยาบาลนี่ pre-order แล้วเนี่ย ขายกล่องละหกสิบ ซื้อเยอะเขามีราคาส่ง แล้วเราก็ pre-order ไป ขายได้ห้ากล่องก็ได้ละกำไร ร้อย หัวการค้าไหม สมัยก่อนทำงานก็อย่างนี้เนี่ย ลูกหนึ่งกินได้ประมาณสามถึงสี่คำ ไม่งั้นมันจะใหญ่ไปนะคะ ก็ถูกนะพูดถึงลูกละห้าบาทเอ้ยลูกละสิบบาท กล่องละห้าสิบ ซื้อมาสิบกล่องค่ะ อืม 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 ป้อนลุงแอด อร่อยมาก อร่อยแบบ อันดับต้นๆในชีวิตเลยอะ ลูกเดียวพอเนาะหรือสอง
ได้หมดถ้าสดชื่น
เก่งมาก แบบนี้แหละจะยอมหอมแก้มด้วยหนึ่งครั้ง
อืม
<laughs>
กินข้าวกันเด็ก
เขินเหรอ มันเขินไหม เขินอืม แก่แล้วอายุห้าสิบสองแล้ว ทำแบ๊วเหมือนเด็กไปได้อืมน่ารัก คิดถึง กาแฟเหรอเอออยากกินเอสเปรสโซ่หวานหวานน้อย
อ้าว ก็ปิด
อยากกินอ่ะ พี่จีนขอบคุณสำหรับดาวนะคะ เฮ้ยยังไงวะอิ่ม เฮ้ย
หรือว่าพยาบาล
อืม นี่ไงเจ้าของแบรนด์มา นี่แหละบันอ้วนซื้อจากเพจนี้เลย บันอ้วนซื้อจากเพจนี้เลยขนมจีนขนมจีบฮารีฟีนฮารีฟีน homemade เนี่ยอืม Yes, my husband. She handsome, right? อืมขอบคุณมากค่ะคุณพี่เอกบดินทร์ เฮ้ยสามลูกสองคนนี่มันรู้เรื่องแล้วป่ะ นะฮะ ใส่กระเทียมด้วยเหรอ จะเข้าแบบเนาะ อืมเผ็ด เดี๋ยวเขาจะส่งทั่วประเทศแล้วนะ อยาก pre-order ไปขายถ้าทำงานอยู่ออฟฟิศนะ pre-order ไปแบบ สิบกล่องนี่ก็ได้แล้วค่าแรงวันหนึ่งแล้วอะกำไรดีนะ แบบ อุ้ย พี่พึ่ง ตำปูปลาร้ากับตับย่างหืม อยาก เอาอีกไหม ทำไมอิ่มแล้ว
นะ
เออบ้าว่าก็อิ่มละ
เดี๋ยวให้เบลมั้ง
เออว่ะเออน้องจะมาเดี๋ยวเหลือเหลืออีกสองลูกไว้ให้น้องดีกว่า เราแบ่งปันเพราะว่าเราอยากบอกต่อเมื่อกี้นี้ลูกแม่นาที่เขาเอาวีลแชร์มาส่ง นี่ค่ะ วีลแชร์นะคะจากแม่นาขอบคุณมากๆเลยนะคะ บัตรอ้วนก็ให้เขาไปกล่องหนึ่งบอกต่อความอร่อยนะ แนะนำใครทำงานออฟฟิศอะ ใหญ่ประทับใจแล้วก็อร่อยไม่มันไม่เลี่ยนด้วยนะคะกินเข้าไปแล้วมันไม่เลี่ยนอร่อย น้ำจิ้มเขาแซ่บด้วย เป็นเรานะเราไป pre-order นะเราไปถามราคาส่งเขาสมมติได้ออเดอร์ยี่สิบกล่องเนี่ย กำไรกล่องละสิบยี่สิบเงี้ยว้ายก็ได้ค่าแรงแล้วนะก็ลดอยู่นะ บานอ้วนเนี่ยไม่ได้อยากจะ มากินเพื่อที่แบบเพราะความฟินอย่างเดียวแต่เรารู้สึกว่าเออ homemade บานอ้วนรู้จักเขามาเกือบสิบปีแล้ว ถ้าใครอยู่แถวศรีนครินทร์นะร้านนี้เขาดังนะ ต้องต่อคิวซื้อเลยนะเวลาเขาออกบูธอะวัน เข้าไปส่องเฟซเขาดูดิ อันเนี้ยถูก ถูกมากอะ ว่า เอาสิบแปดศูนย์เจ็ด สิบแปดเอเด้อมา พยาบาลมาพยาบาลหลัก How is my mother? Is she is she is better?
ตอนนี้มัน จำไม่ได้ถึงห้ารอบแล้ว
อืม รอบเดียว ว้าพอดีอันนี้เป็นน้ำอันนี้ โซดา เพื่อความสดชื่น ยายดมยังไม่ได้กลับจ้ะ อ่าคอสตาริกาโซโต ทิโชโซโตสวัสดีจ้ะ ไลฟ์สดบ่อยพร่ำเพรื่ออย่าเพิ่งเบื่อนะคะพี่วันนี้เป็นวันที่เพจเนี่ยหยุดบานอ้วนอยากจะแสดงตัวตนให้รู้ว่าบานอ้วนเนี่ยสาธารณะ ไม่ได้หนีไม่ได้หายคนโอนเงินเข้ามาเยอะมากๆแต่บานอ้วนไม่สามารถเข้าไปตอบข้อความในเพจได้เพราะสเกลมันใหญ่แล้วเราไม่ได้เชื่อมกับโปรแกรมขายพรุ่งนี้ค่ะรอพรุ่งนี้ไม่โกงไม่แปลก มันติดวันหยุด ใครที่บินหมดอายุ และยังไม่ได้โอนโดนปลดก็โอนมาเลยค่ะเพราะว่าของยังไม่ได้โยกไปให้ใคร โปรแกรมมันก็ทวงไปอย่างนั้นแหละเป็น เอ ไอ ของเรา นะคะอืม โอ้ยโซดาเลยไม่หยุดเลยขอโทษนะคะถ้าดูแบบดูสถุนสกุลต่ำมารยาทไม่ดีนะคะท่าทีดูแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยขอโทษอะไรเงี้ยมาบ่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อนะเนี่ยเดี๋ยวน้องมาเนี่ยพยาบาลเออมันเป็นพยาบาลอยู่ที่รามา ลูกนะ เดี๋ยวมันก็คงชวนกินอะไรแซ่บๆก็เดี๋ยวก็ไล่อีกแล้วเนี่ย อืม ไลฟ์ทั้งวันไลฟ์จนแบบว่าเดี๋ยวเขาให้ ให้แบบว่ามูลนิธิมาชาร์จตัว
เชิญออกเชิญออก
<laughs> ชอบให้ไลฟ์บ่อยๆค่ะโอเคถ้ามีเวลา นะคะเดี๋ยวนี้เก็บไว้ให้เบลชิม แซ่บจริงแซ่บจังมีผักด้วย เนี่ยรสว่ะ ให้เบลมันชิมมั่ง ของอร่อยอยากจะบอกต่อ อุ๊บ
เอากินมา วันหยุด
ชอบพี่บานค่ะ คุณยายกลับวันไหนคิดว่าน่าจะประมาณเอ่อ กลางสัปดาห์หน้ายังกะวันไม่ถูก อืมเอาแล้วลุงแอดไปไหนแล้ว ทำไมเขาทำอะไรกันข้างนอก มายังไอเบล
มาแล้ว
อ๋อ
เจ๊เล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ป้าโดมสวัสดีจ้ะ
อืม
อ่ะดอกไม้เยี่ยม
ไอ้บ้า เอามาทำอะไรน่ะเยอะแยะ
ไม่ไปไปกินข้าวแล้วทีนี้หน้าร้านเหมือนแบบมีลุงแก่ๆตาแก่ๆเลยอ่ะ
เออ
แบบช่วยช่วยตาซื้อหน่อยก็เลยอ่ะร้อยหนึ่ง
ก็ไปไหว้พระที่บ้าน
<laughs> อ่ะเยี่ยมเยี่ยมซะ
ร้อยหนึ่ง
อืม
นี่คือดอกไม้ดอกไม้เยี่ยม
อันนี้ไอ้ใน อันนี้ก็พยาบาลเหมือนกันนะคะ จะบอกว่าพยาบาลผอมก็คงไม่ใช่
ไม่ได้มาหรือ
ไม่ได้มาหนูมาเที่ยวกับ แบบแยกกันแล้ว
เอาเอาดอกไม้เยี่ยมยายดมจริงเหรอเนี่ยมึงเอาสวยๆหน่อยดิมึงเอาออกจากถุงหน่อยดิ <laughs> ทุเรศว่ะ
ไม่ก็แบบเอามาไว้ให้ไหว้พระไง
อ้าว อ่ะธูปเทียนไปไหนล่ะเอามาด้วยป่ะ
เออได้ทำบุญด้วยได้เอามาเยี่ยมด้วยเอาไว้ให้แบบไหว้พระ
เออดีแล้ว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 สันดอก
วันพ่อไม่ใช่วันแม่นะเบล
เออ นี่แหละยายดมเขาเป็นทั้งพ่อทั้งแม่มันนั่นแหละ
เออเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ยายดมเขาเลี้ยงไอ้เบลมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ
เนี่ยได้แล้วเนี่ยสวยแล้วเนี่ยมา
เลี้ยงลูกไงว่าให้เป็นพยาบาลหมดเลย
เจ๋ง
อืม
เป็นอย่างอื่นกันไม่เป็นมั้ง
เอ้า
อืม
เอาประดมดอกไม้เยี่ยม
อ้าวอืม
<laughs> เอาไว้ไว้
ถ่ายรูปหน่อยดิลุงแอดไปเอามือถือมาถ่ายรูปให้ไอ้เบลเอาดอกไม้ไปเยี่ยมดิโน่นไปยืนฝั่งโน้นหน่อยดิสร้างภาพหน่อยดิ
ว่า คิดอยู่นะเอ๊ะเราแวะซื้อตะกร้าดีไหมอะไรเงี้ยใส่ตะกร้ามา
อืมใหญ่ถึงขนาดนั้นเลยขอร้อง ขอร้องอ่ะไปถ่ายรูปหน่อยดิอ่ะ เนี่ยอ่ะไปถ่ายรูปอ่ะโอ้โหโอ้โหลุกใหญ่เลยลุกใหญ่เลย โอ้ยแต่สั่งว่ะ
ดอกไม้เยี่ยม
เอาแล้วนะชูสองนิ้ว
อืม
หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่ง ไปมืดหนึ่งสอง
อืม
เอ๊ะ
เอาไว้ไหว้พระ
เอาไว้ให้แอดไปไหว้พระ
อืม
ที่วอร์ดก็ได้นะ
ไว้แม่เราไปพลาด
อืม ไหว้แม่แล้วจะมาไหว้พระไงเรา ไปงั้นแหละ
เขาซื้อมาให้ป้าดมไว้แบบเผื่อไหว้พระอะไร
อืม
เขาบอกว่า กรัมละสามสิบครับสี่กรัมร้อยเอาร้อยนึงไปเลย
อืมขอบคุณนะจ๊ะ ไหว้ศาลหน้าโรงพยาบาล ก็จริงก็ดีก็เลิศอยู่
เอามาให้เฉยให้จะได้เอามาไหว้
ก็เลิศอยู่ก็เลิศอยู่
เอารถมาหรือเอาอะไรมา
มา บี ที เอส นี่แหละ
ก็เลิศอยู่ พรุ่งนี้เว้นอะไรหรือยังหยุดอีกวันหนึ่ง
หยุดอีกวัน
อ๋อ นู่นแฟนเพจเอา วีลแชร์มาให้
รถ ฟังหลาย
เออปัญญาปันสุขบอก โอ้แต่แอร์ถ่ายมืดแถวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ไขให้
ไปติ่งเกาหลีมา
ที่ไหน
ที่คาเฟ่ในกรุงเทพนี่แหละ
อ่ะแล้วมันติ่งยังไง
เป้เมซอนเกาหลีมา
ยังติ่งอยู่
เป็นยังไงเอ่ยติ่งเกาหลี
คล้ายๆกับไส้ติ่งไหม
พายายดมไปทีเยอะ
ไม่เหมือนนั้น
เห็นไอ้เป้มันก็บอกเหมือนกัน
เห็นวันนั้นในตรงเนี้ยเห็นเต็มวัยรุ่นอ่ะ
ไอ้เป้มันบอกบ่อยเรื่องติ่งเกาหลี
ได้ของแจกมาเพียบเลย
ไหนดูดิ ของแจกเหรอเนี่ย
ไม่นะของตัวเอง
อ๋อ
นี่ของแจกอะ
อืม อืมติ่งติ่งเกาหลีเกาใจ
เพียบเลย
ชื่ออะไรคนนั้นนะ
หลุดไปนานแล้วว่าแม่งไม่รู้จักใครเลย
รู้จักวง บี ที เอส ไหมล่ะไม่ใช่รถไฟฟ้านะ
อ๋ออ๋ออ๋อ บี ที เอส รู้จัก บี ที เอส รู้จัก
เนี่ยเต็มเลย
มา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  มามา
อ่าโอมามาไม่อ่ะ
โอ้มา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 
เนี่ย
รู้จักแต่
ได้ของมาเพียบเลย
ดกบาง
เอาเอาไว้ทำอะไรก่อนเนี่ย
ที่ไอ้ที่ครอบแก้วแบบเวลา แก้วน้ำไง
อ๋อแล้วไปแล้วก็บัว ไอเบลมึงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ยอายุไม่เกี่ยว
ตายห่าแล้ว
คนเดียวกัน
เราจะเก็บไว้อะไรเยอะแยะเนี่ยเอาไว้ทำอะไร
ก็เขาให้มาก็เดี๋ยวเราก็เอาไปเก็บ
รู้จักปานยองว่าปานยองอายุเท่าไหร่ละ
เก็บใส่ตู้ไว้
เพียบเลย
อือหือ
ปานยองอายุเท่าไหร่ละ
ที่บ้านก็มี
อันนี้แทททูหรืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
แทททูอันเนี้ยสติกเกอร์แทททู
น่าจะติ๊กเกอร์แหละมั้ง
โอ
ของ fan-made ของ
้
fan art โอ้ยเพียบ
โอ้อันนี้สวย
นี่ได้มาเป็นกล่องเลยด้วย
อยากให้มีคนมาวาดรูปนี้ให้วะ ให้ออกมาดูดีอย่างนี้
โหเต็มเลย
น่ารักอ่ะ
เอากระเป๋ามาขน
ไอเบลเองจักรแลดำปะ
ดำ
ดำมากแค่ไหนไหนเปิดให้ดูหน่อยดิ
ไม่เอาไม่เอา
ให้เบล
เอาไม่ไม่ออกซื้อ
ไม่เอา
มึงไม่ติดตาม
นี่ไง
นี่เอาไปขายที่โรงพยาบาลได้เลยน้อง วิงพลัส
โอ๊ยฟันปลอมเดี๋ยวลืม
ไหนลองเอามาให้ดูสักกล่องดิ
อะไรอ่ะ ดูรูปศิลปินเหรอ
เปล่า
อ่ะ
เป็นไปได้พี่พึ่ง
โอ้ดูเอาไหมดู
นึกว่านึกว่าจะดูรูปศิลปินอุตส่าห์จะเอาไปขาย
จะดูอะไร
ดูครีม
ก็ยายโดมบอกเอามาให้ดูซิว่างั้น
อ๋อเอาไปไปไปเอาไปเอาไป
ก็เลยเอารูปศิลปินไปให้ดูซะ
ดูมันขนอะไรของมันมากับรู้ติ่งเกาหลี
เอาไปเก็บไว้
ก็ไปงานติ่งเกาหลีมา
ลุงแอดเขาบอกว่าให้ไปไหว้ศาลที่ลุงแอดตื่นเช้ามาแล้วเล่าให้หนูฟังไงว่าฝันดีมากเลยฝันเห็นช้างอ่ะ เขาบอกว่าศาลอ่ะศาลเขาเรียก ศาลวัดเออศาลวัดว่าศาลโรงพยาบาลอ่ะ
อืม
ต้องไปไหว้ไปอะไรยังไงบ้าง
ไปก็แวะไหว้ซะ
มันคืออะไรวะตัวอะไรวะ
ตุ๊กตา มันเป็นเขาเรียกอะไรนะอัลปาก้าไง
อาปากกา
แต่ว่า
<laughs>
ศิลปินออกแบบชื่อว่า อาร์ เจ
ซึ่งไม่รู้จัก
<laughs> ไม่แปลกหรอก
โอ้มามาไม่
เอาปากก้ามคอยาวๆมีเยอะเหรอเหมือนอูฐอะ
บี ที
บี ที ยี่สิบเอ็ดบี
บีทียี่สิบเอ็
ที ยี่สิบสองไม่รู้มันเรียกว่าอะไร
ด
บี ทียี่สิบสอง
บีทียี่สิบสอง
เรียกภาษาไทยก็ บี ที ยี่สิบเอ็ดนั่นแหละ
อืม
อะไรว่าตัวเล็กๆก็จะกระแล่ดำหรือ
ดำขนาดไหน
ไม่มากหรอกก็ดำ
อ๋อ
ก็ดำนิดหน่อยไม่ได้มาก
เฮ้ยยังอยู่กันไหมถ้าไม่อยู่เดี๋ยวบันอ้วนปิดไลฟ์ก่อนแล้วนะคะพี่ๆไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ
เอ้าหมวกมันหลุดได้ด้วยเหรอ